สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณครับมาตาม สัญญานะครับวันนี้โชว์พระองค์แชมป์นะเป็นพระสมเด็จยุคกลางนะครับที่จะมี หลายคนสังเกตไหมฮะเอ๊ะสมเด็จตกลงเนื้อเป็นไงแน่ต้องมียุบยับแยกย่นหรือเนื้อตึงหรือเนื้ออะไรคือเป็นตามยุคนะฮะถ้าเป็นยุคกลางเนี่ยจะมียับแยกย่นแตกลานเหวอะไรก็แล้วแต่มีมีให้เห็นนะครับส่วนพระยุคปลายเนี่ยจะเป็นพระที่ค่อนข้างกินเนื้อตึงเรียบนะนะครับ เอ่อเพราะว่าใส่น้ำมันตังอิ้วนะครับยกเว้นเนื้อตุ๊บตับอย่างที่เซียนเขาเล่นหากันนะตุ๊บตับนั่นนะครับเนื้อเหมือนขนมตุ๊บตับก็จะเหมือนมีทรายอยู่มี คราบขาวๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับเอาอันนี้ให้ชมเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีพระกันหนึ่งข้างแล้วก็มีเส้นรองอาสนะหนึ่งเส้นที่ผมบอกไงถ้าพระกันสองข้างก็จะมีสองเส้นรองอาสนะนะครับไม่แน่เหมือนกันนะฮะบางทีพระกันสองข้างก็มีเส้นเดียวก็มีนะ อาจจะเป็นอยู่ที่การกด พิมพ์ติดหรือไม่ติดมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวชมกันใกล้ๆเนื้อองค์นี้สวยมากๆนะครับถ้า ส่องกล้องขยายแล้วให้คุณดูแบบ นะฮะ นี่ยังไม่สวยเท่าส่องจริงๆนะองค์จริงจะสวยกว่านี้อีกนะครับ นี่เป็นเนื้อแบบว่าเหมือนไหมเหมือนในหนังสือพระไหม พระสมเด็จยุคกลางเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในตำรา อาจารย์ตรียัมปวายนะครับซึ่งอยู่ในคอของพ่อแม่เศรษฐีในปัจจุบันนี้ล่ะนะเขาเล่นพระยุคกลางกันสมัยก่อนนะครับก็จะมีพวกเกตเอียงเกตสะบัด เกตเปลวเพลิงเกตสะบัดขวาเกตสะบัดซ้ายเกตหักสองท่อนอะไรที่ผมเคยบรรยายนะครับก็คือพระยุคกลางส่วนพระยุคปลายเนี่ยจะเป็นพระที่ผสมเนื้อเนื้อตังอิ้วเข้าไปเยอะแล้วเนื้อจะเนียนเรียบนะครับส่วนมากจะเป็นพระเกศทะลุซุ้มซุ้มโด่งซุ้มเบียดพระพิมพ์ลุงพุทธอะไรประมาณนั้นนะฮะ พิมพ์อย่างนี้ก็มีนะครับแต่เนื้อจะเรียบนะแล้วก็ ตึงค่อนข้างจะตึงเพราะว่าใส่น้ำมันตังอิ้วนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างหลังอีกที สวยๆนะครับเป็นพระยุคกลางเนี่ยที่ผมบอกไงมียุบยับแยกย่นนะครับ องค์นี้เช่นเคยนะครับคุณสามารถพิสูจน์ได้ด้วยการแตะถ่ายพุทธคุณเมื่อคุณแคลงใจ นะให้มาท้าผมได้เลยนะบอกอยากจะทดสอบพระองค์นี้ว่ามีพุทธคุณจริงไหมไปวิ่งในแขนคุณได้จริงไหม วิ่งในร่างกายคุณได้จริงไหมเดี๋ยวคุณก็จะรู้เองอ่ะเมื่อผมทำให้คุณดูนะครับจะ Amazing มากหลายๆคนที่ไม่เชื่อ มาหาผมแล้วก็ ความคิดเปลี่ยนไปเลยในการสะสมพระนะครับเพราะว่า เริ่มจะเข้าใจสัจธรรมไงว่า <laughs> ว่าอะไรคือเก๊อะไรคือแท้นะพระแท้ต้องมีพุทธคุณนะครับพระที่ดังมาได้เพราะว่ามีพุทธคุณนะครับไม่ใช่ก้อนหินดินทรายธรรมดานะครับ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับศรัทธาด้วยบางคนศรัทธาก็หินดินทรายธรรมดาก็ เกิดปาฏิหาริย์ได้แต่บางคนก็ไม่มี